กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งครับผม วันนี้แบงค์ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ แบงค์มีงานอยู่ 2 ตัว งานแรกเลยนะครับ เป็นงานของ Next Transport เองนะครับ เป็นงานรถห้องเย็นมหาชัย รายละเอียดจะคล้ายๆกับรถห้องเย็นที่วังน้อยนะครับ ที่มหาชัยก็คือจะรับอยู่ 5 ท่านนะครับ 5 คันเท่านั้นนะครับ ผมเป็นรถห้องเย็นวิ่งแมคโครนะครับ วิ่งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับ รายได้ก็อยู่ประมาณ 50,000 60,000 70,000 แล้วแต่ รอบวิ่งด้วย แล้วก็แล้วแต่ความสามารถของเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องทำรอบในกรุงเทพเพื่อแลกรอบต่างจังหวัดนะครับผม ส่วนอีกงานหนึ่งก็คืองานของภูรินนะครับผม เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือครับ เรียกว่าบริษัทพี่บริษัทน้องก็ได้ครับ เขาต้องการอยู่ 20 คันนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว 5 ท่าน เหลืออีก 15 ท่านนะครับผม เป็นรถตู้ทึบวิ่ง คลัง Shopee Lazada DHL นะครับ เป็นพวกอีคอมเมิร์ซนะครับ แต่ว่าเป็นคลังชนคลังนะครับ ไม่ได้เข้าบ้านคน ตัวนั้นรายได้ก็อยู่ประมาณ 30,000 กลางๆ ถึง 40,000 ถึง 50,000 แล้วแต่บางเดือนนะครับผม ก็ในส่วนของภูรินนั้นก็จะมี น้ำมันให้เบิกในเดือนที่ 2 ส่วนของผมเองมีให้เบิกตั้งแต่เดือนแรกนะครับผม แล้วแต่ว่าจะเบิกไม่เบิกก็ได้ นะครับ แล้วก็มีงานเป็นเครดิต 30 วันนะครับผม คนที่สนใจเข้ามาคือเป็นโครงการซื้อรถใหม่แถมงานนะครับผมไม่ได้รับเถ้าแก่น้อย แล้วก็ยังไม่ได้รับรถร่วมนะครับ ก็คือเป็นโครงการซื้อรถใหม่แถมงานเท่านั้นนะครับผม คนที่จะมาติดต่อก็คือต้องซื้อเป็นรถของท่านเองนะครับ แล้วก็ต้องไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรอะไรพวกนี้ครับผม ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม เบอร์เดิมครับ 0627180699 ครับผม แบงก์กระบะขนส่งครับ สำหรับปีนี้นะครับผมแบงก์ก็ขออวยพรเนื่องในวันปีใหม่นะครับ ผ่านคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นคลิป ล่าสุดที่ใกล้เคียงปีใหม่มากที่สุดนะครับผมก็ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับผมให้มีเงินเก็บนะครับผมให้ทุกคน อยู่รอดปลอดภัยในยุคนี้กันไปให้ได้นะครับผมปีใหม่ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ คนเมาอยู่ตามท้องถนนมากมายครับ ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย เพราะว่าโอไมครอนตอนนี้ก็ ยังไม่ทันระบาดรุนแรงมากนัก แต่ถ้าเกิดว่าเรากาดตกในช่วงปีใหม่ก็ไม่แน่อันตรายนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ